สามสองเน็บสวัสดีครับผู้นี้หมดทุวาบีบิวแพ้หนังดีบีกีพับรวมด้วยคือเพื่อนซูเปอร์วิสยาผู้สาชื่อว่าภาพสามนี่เองภาพสองไม่ภาพเนี่ยไม่มีนะโยโก้ไกก้าโยโก้กีบีกียับพีโคเย่เนี่ยมาเจ็บกันด้วยมีคนไหนโหดูคนไหนนี่เย่ มีเจ็ดนะ นี่เขาเกซี ไกก้าบินบงคน อาป้าเย่บุกก็บอกนะ เออยอดนคร เซเวอร์วิสอินทูเจ็ตนะคะอ่าผู้ภาษาใช้ไม่เป็น นะคะเออใช่ มีราดมีผลไม้หุ่นยนต์เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบอลภาษาไม่มีให้กูหัวโคเคกูไม่อยู่ มีมีผลไม้หุ่นยนต์เยเจ็ดนะ จากกับเยียกันก็ไหวสบายสบายไก่ก้าเขาอยู่ซีโอนเขาเกซี บคนบิน บกปีนะเอ็มพีเจอร์เนี่ยนี่ก็อาป้านะไม่ใช่กูรีวิวแกะก่อนนะ เย่จะว่ามีภาพสาม นะคะเดี๋ยวซื้อมาให้กายที่โยกัสมาด้วยจ้ะยีเซเว่นวิวด้วยนะ เดี๋ยวขายคิดหน้าสวัสดีครับ